สวัสดีค่ะสาวๆ หลังจากที่ห่างหายจากการทำ How-to Makeup เป็นนานมากเลยนะคะ ก็กลับมาแล้วค่ะ กลับมาครั้งนี้นะคะ เราก็เลยมาพร้อมกับความอลังการนิดนึง เรามาทำ How-to Makeup นะคะ ใน Look ที่ชื่อว่าแต่งหน้าให้สวยปังอลังแบบสาวผิวสีแทนนะคะ Look นี้เราได้ inspiration มาจาก Rihanna เราหาพ็อปไม่ได้เหมือนเขานะคะ แล้วก็เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเนาะยังไงถ้าเกิดใครอยากรู้ว่า Look นี้แต่งยังไงก็เดี๋ยวตามเข้าไปดูในคลิปได้เลย สิ่งที่ทำเป็นประจำก่อนแต่งหน้านะคะ ก็คือต้องบำรุงผิวนะคะ วันนี้ก็ใช้ตัวที่ใช้ประจำเลยก็คือ Pause and Young นะคะ Boost Up Serum ตัวนี้นะ แล้วก็เป็นตัว Concentrate นะคะ ตัวนี้คือใช้นานมากแล้วนะคะ ก็จะเอา2สิ่งนี้ mix ผสมกันแล้วก็ลงให้ทั่วใบหน้านะคะ หลังจากที่เราบำรุงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Illamasqua Primer นะคะ ตัวนี้คือตัว Maxwell นะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตักมาแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ my god นางเลอะออกมาอย่างนี้เลยค่ะ เราต้องใช้ช้อนเกลี่ย แค่นี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก ทำไมมันหกอ่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่จะดีมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าอันเนี้ยเวลาที่เรา เดินทางหรือว่าอะไรไปไหนเนี่ย มันจะชอบแบบ ไหลมากองที่ฝา กลิ่นดีมากเลยอ่ะ สดชื่น นี่นะคะ ก็ลงให้ทั่วหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว primer ที่ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนสีผิวนะคะ เป็นสาวผิวสีแทนให้เหมือน Rihanna นะคะ แต่ว่าก็จะให้ดูสุขภาพดีแล้วก็ดู shiny นะคะ วันนี้เราก็เลยจะใช้รองพื้นของ Urban Decay Naked Skin นะคะ วันนี้ใช้เบอร์ 6.0 แล้วก็ 8.0 นะคะ เราจะเอา2สีนี้ผสมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ 6.0 ก่อนนะคะ สีมันจะเป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมคะ ต่อไปเราจะใช้ 8.0 นะคะ สีก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยประมาณนี้เนาะ ต่อมาก็จะ conceal นะคะ ใต้ตานิดนึงเนาะ วันนี้เราใช้ตัวนี้ค่ะ Ben Nye Media Pro นะคะ ก็เดี๋ยวลงที่ใต้ตาไปก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเกลี่ยรองพื้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะ เกลี่ย รองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใช้แป้งเบนไนสี banana นะคะ Luxury Powder นะคะ เดี๋ยวเรามา contouring ด้วย palette ของ Sleek นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่สีนี้ก่อน ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราใช้สีนี้เนาะ อันนี้มันจะเป็นแบบสีแบบ glow glow แบบว่า suntan นิด อัดปีกจมูกนิดนึงนะคะ มาเริ่มที่ตาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราใช้ Eyeshadow Cream นะคะ วันนี้ใช้ Naked Palette 3 นะคะ ก็สีแรกที่จะใช้ก็จะเป็น Black นะคะ สี Factory ค่ะ สีนี้นะ ก็ลงไปที่พับตาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ใช้สี Factory เหมือนเดิมนะคะ ระบายไปที่ขอบตาล่างแบบใช้สี Black Heart นะคะ สีเข้มที่สุดใน palette จิกขอบตาแบบนี้นะคะ เพิ่มกระบอกตาให้มันชัดขึ้นด้วยการใช้สี matte นะคะ สีด้านนะคะ ต่อไปก็ใช้อายไลเนอร์เจลนะคะ กรีดขอบตาล่างนะคะ กรีดอายไลเนอร์นะคะ ด้วย gel liner เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเนาะ วันนี้เราจะใช้ขนตานะคะ เบอร์ 3.0 นะคะ รุ่น Dolly Eye นะคะ จากร้านนาริดา ส่วนคิ้วนะคะ ลักษณะคิ้วก็จะเป็นทรงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะพยายามให้มันขึ้นไปแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเรามาลองกันดูค่ะ วันนี้เราใช้เป็นตัว Drawing Eyebrow นะคะ จาก Etude มาเริ่มกันเลย คิ้วได้ประมาณนี้นะคะ คือตรงเท่าเขาไม่ได้นะ เพราะว่าโค้งคิ้วเรากันมาแบบนี้นะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็เอาให้มันใกล้เคียงนิดนึง เราปัดมัสคาร่าคิ้วนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Candy Luminizer นะคะ ของ The Balm นะคะ ปัดไปที่ยอดแก้มนิดนึงนะคะ ให้มันดูเป็นชมพูระเรื่อเหมือน ใช้สี Coralista นะคะ บัฟตรงนี้นิดนึงนะคะ วันนี้เราใช้ลิปสติกสี Peach Me นะคะ จะบอกว่ามันใช้ดีมากเห็นปะ ใช้จนหมดเกลี้ยงเลย
You know, I've never felt like this before. This feeling's like so unreal.
I'm obsessive when just one thought of you comes up, and I'm aggressive just when thought ain't close enough. You got me stressing, incessantly pressing the issue. 'Cause every moment gone, you know I miss you.